สวัสดีครับ วันนี้เกษตรกล้วยๆพามาอัปเดตการปลูกแคนตาลูปของเกษตรกล้วยๆนะครับวัยอายุ 56 วัน ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ ใกล้วันเก็บเกี่ยวเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะมีเทคนิคการดูแลน้อง แคนตาลูปของเกษตรกล้วยๆทั้งปลูกนอนพื้น ปลูกแบบแขวนแบบสไตล์เมลอน จะเป็นวิธีไหนแบบไหนมาติดตามชมกันนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วย วันนี้เกษตรกล้วยอยู่กับแปลงแคนตาลูปของเกษตรกล้วยนะครับ วันนี้ก็ครบ อายุของน้องแตงแคนตาลูปคืออายุ 56 วันนะครับ 56 วันนะครับ ก็ ตอนนี้เริ่มมีสีนะครับที่ เขาเรียกว่าแสดงความแก่ออกมาแล้วนะครับ จากจะเปลี่ยนจะเป็นสีขาวนวลนะครับ ตอนนี้ก็จะมี ออกเป็นสีอมเหลืองนะอมส้มนะครับ แล้วก็มีรอยแตกงาเกิดขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ ใกล้ครบวันเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ของเกษตรกล้วยๆในแปลงแคนตาลูป แปลงทดลองของเกษตรกล้วยในแปลงแรกแปลงนี้นะครับอันนี้เราสังเกตเห็นนะครับ ใบเขายังสดใส ชูช่อนะครับ เขียวขจีเลยในช่วงบรรยากาศ เช้าๆแบบนี้นะครับ ก็คือ มันก็จะมีหลายรุ่นนะครับ ถ้าที่เกษตรกล้วยได้ปลูกในแนวนอนนะครับ ก็คือรุ่นที่ แก่พร้อมสุกแล้วนะครับ แล้วก็ ไอ้ลูกที่ก็ยังเขียวอยู่นะฮะลูกอ่อนอยู่นะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ตัดแต่งลูกนั่นเองนะฮะก็จะมีตัวอย่างให้พ่อแม่พี่น้องเห็นนะฮะนี่ลูกนี้นะครับก็เป็นลูกที่ออกมาด้านปลายนะความจริงก็ต้องเด็ดทิ้งนะครับความจริงต้องเด็ดทิ้งนะครับ อย่างนี้ลูกนี้นะครับ เปลี่ยนสีแล้วนะครับออกเป็นสีเหลืองอมส้มนะเหลืองอมส้มละนะครับ ก็ค่อนข้างจะ แก่แล้วนะครับ หลังจากอายุ 65 วันนะครับเกษตรก็โทษทีนะครับ 55 วันเกษตรกล้วยก็ทำการ เริ่มงดน้ำแล้วนะครับ งดน้ำเพื่อจะทำหวานนะครับทำหวานโดยธรรมชาตินะครับ ก็จะเป็น ทั้งแปลงที่ปลูกนอนพื้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ปลูก แขวนเป็นลูกเป็นลูกแบบนั้น แขวนนะฮะก็คือปลูกเป็นตะข่าย ขึ้นเถาขึ้นค้างแบบนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็สังเกตว่าถ้าที่ปลูกแบบ นอนพื้นนะครับ เถาของน้องแตงแคนตาลูปเนี้ย จะมีความสดชื่นเขียวนะครับ เนื่องจาก ในพื้นที่นะแปลงนั้น จะถูกปกคลุมไปด้วยใบนะครับใบของน้องแคนตาลูปนะจะทำให้ความชื้นนั้นค่อนข้างจะคลายออกยากนะครับทำให้เกิดความชุ่มชื้น ค่อนข้างจะดีนะครับ มองไม่เห็นเลยว่ามีลูกหรือไม่นะ <laughs> ก็ทึบไปหมดนะครับ แต่แหวกดูครับก็มีแต่ลูกเหมือนกันนะที่แหวกดูนะฮะ อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งจะออกเป็นสีเหลืองทองนะ อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งก็จะออกเป็นสีขาวนวลนวลนะครับเป็น แล้วอาการที่เขากำลังแตกลายงานี้ก็เกิดขึ้นนะครับนี่แสดงถึงความแก่จัดนะครับอันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่เกษตรกล้วยทำการงดน้ำนะครับ เริ่มงดน้ำ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ เป็นวันแรกนะครับ ก็จะ ดูอาการของน้องว่าจะมีความ เหี่ยวความสลดลงไหมนะครับสำหรับแปลงที่ปลูกใน <coughs> แบบนอนๆแบบนี้นะครับ ผมเดี๋ยวไปดูที่ขึ้นเถาด้านนู้นกันนะครับผม มาดูจุดที่นะครับ เถาทำค้างทำตะขาทำ เชือกให้เขาปีนป่าย ลดเล่นนะครับ เพื่อรับแสงนะครับ ได้ทำการ บริหารจัดการ แขนงเป็นอย่างดี <laughs> แล้วก็ ดูแลนะครับ การแขวนลูกนะก็คือห้อยลูกเพื่อจะรับน้ำหนักนะครับ อันนี้ก็สีก็เริ่มเปลี่ยนนะครับ อันนี้ถือว่าเริ่มจะมีความแก่นะครับ เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าวันนี้เราก็งดน้ำเช่นกันนะครับ สังเกตว่าแบบนี้นะครับใบจะโทรมไวกว่าครับปลูกนอนพื้นก็คือนะครับ ธาตุอาหารจะถูกลำเลียงนะจากใบที่เขียวขจีเนี่ยมาลงไว้ที่ลูกนะใบลงไว้ที่ลูกนะ มาเก็บสะสมไว้ที่ลูก เพื่อให้นะครับเกิด ธาตุอาหารมารวมกันที่ ลูกของแคนตาลูปของเรานะครับเพื่อให้เกิดความหวานนั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นการบังคับหวานโดยธรรมชาตินะโดยการงดน้ำนะครับอันนี้ผิวก็เริ่มจะมีการแตกลายงาเกิดขึ้นบ้างนะครับ อันนี้แคนตาลูปของเกษตรกล้วยที่ปลูกมันเป็นแคนตาลูปผิวเรียบนะฮะเป็นแคนตาลูปผิวเรียบนะครับ ส่วนที่มีและลวดลายบางอย่างนะก็คือเป็นสิ่งที่เกษตรกล้วยเพ้นไป นะก็จะทำให้เห็นลวดลายนะครับ ก็เราจะมองเห็นได้ชัดว่า แคนตาลูปที่ปลูกใน การแขวนลูกแบบนี้นะครับ สีของใบหรือว่า ความโทรมของ โครงสร้างต้นเขาจะโทรมกว่าที่ปลูกแบบเถาเนื่องจากนะครับ มีการ บริหารจัดการที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับอันนี้เกษตรกล้วยก็ทำดูทดลองดูหลายๆรุ่นหลายๆแบบ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูนะครับและเกษตรกล้วยก็เป็นจุดวิเคราะห์สังเกตของเกษตรกล้วยๆไปในตัวด้วยนะครับผม ส่วนปัญหาที่เจอในช่วงนี้ครับช่วงที่ลูกขยายเต็มที่แล้วแล้วก็เปลี่ยนจากสีเขียวมาเป็นสี ของการแสดงว่าเขาแก่แล้วนะครับก็คือการถอดสีนะอย่างลูกนี้ก็เป็นเริ่มเป็นสีเหลืองทองขึ้นนะ ปัญหาคือในช่วงนี้ช่วงที่น้องแคนตาลูปอายุประมาณ50วันนะครับอันนี้ เรื่องน้ำเป็นปัจจัยที่สำคัญเลยนะครับโอ้ถ้าพลาดพลั้งนะครับให้น้ำมากเกินไปนิดเดียวนะครับ ลูกก็จะระเบิดนะครับส่วนมากก็จะระเบิดทางท้ายของลูกแคนตาลูปนะจะระเบิดด้านท้ายหรือตูดของแคนตาลูปนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เกษตรกรต้องพึงระวังนะครับพึงระวังอย่างสูงเพราะมันมีการระเบิดมาแล้วหลายๆลูก <laughs> หลายๆลูกให้เกษตรกล้วยซึ่งแต่ละลูกที่เห็นพ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่มันก็มีขนาดใหญ่นะครับอย่างลูกนี้ก็ประมาณกิโล6ขีดกิโล เลยกิโลครึ่งอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเบอร์ใหญ่แล้วก็สีสันสดสวยด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องควบคุมเรื่องน้ำเป็นอย่าง ดีนะครับแล้วก็มันเป็นการควบคุมยากด้วยถ้าครับการปลูกพื้น แบบพื้นแบบนี้นะครับเพราะมันเป็นแปลงใหญ่นะครับความชื้นใต้พลาสติกคลุมดินนั้นเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างจะสำคัญมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางไกด์ไลน์ให้เกษตรกล้วยได้ดู และได้แก้ไข เกี่ยวกับการดูแลแคนตาลูปหรือตระกูลเมลอนนี่แหละ ให้อยู่รอดปลอดภัยจนได้เก็บผลผลิตนะอันนี้ก็จะ อยู่ในช่วงการทำหวานนะฮะเกษตรกล้วยก็ต้องฉีด ปุ๋ย 050 นะครับ ทางใบนะครับก็ไปด้วยนะครับก็เพื่อจะทำการเร่งการสะสมความหวานไว้ในลูกนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ฉีดไปแล้ว2ครั้งนะครับ2ครั้งนะก็คงจะฉีดได้อีก2ครั้งนะฮะก็คือเป็นการฉีดเป็นละอองฝอยทางใบพร้อมธาตุอาหารให้เอามาสะสมไว้ที่ลูกของ น้องแคนตาลูปของเกษตรกล้วยๆก็ถือว่าทิศทางของการปลูกแคนตาลูปในแปลงแรกของเกษตรกล้วยนั้นก็ ถือว่าเป็น guideline เป็นแนวทางนะให้กับตัวเองนะครับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านด้วยนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ ควบคุมเรื่องคุณภาพของรสชาตินั้นจะต้องควบคุมอย่างไรและปัญหาที่มันเกิดการแตกนั้นงวดหน้าเราจะแก้ไขอย่างไรเอามาดูนะครับจุดที่เสียหายกันบ้างครับผม ที่เราเจอความเสียหายของลูกนะเนื่องจาก ลูกแตกนะครับเนื่องจากการให้น้ำนะครับ เป็นระยะเวลานานไปเกินไปนะครับนี่คือลูกใหญ่ๆเบิ่มๆนะครับอันนี้เพิ่งแตกเมื่อวานนี่เป็นเมื่อวานเย็น ระเบิดออกมาเลยครับตูมเลยครับผมก็ทำให้เกิดความเสียหายจากผลผลิตที่เราจะได้จากต้นนี้ก็ถือว่าจบไปนะจบสิ้นกระบวนความไปนะครับก็เป็นการ ระเบิดนะครับเนื่องจากการควบคุมระบบน้ำเราพลาดไปนะครับผมเท่ากับว่าต้นนี้เราก็เท่ากับศูนย์นะครับศูนย์เลยนะครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนให้กับเกษตรกล้วยๆและก็พ่อแม่พี่น้องทางบ้านที่กำลังจะปลูกอยู่นะครับการเช็คระบบน้ำก็เป็นไป เป็นจุดที่สำคัญนะครับทำให้ก่อให้เกิดปัญหาได้ ลูกใกล้ๆนี้ลูกนี้ก็เหมือนกันครับตอนนี้มีรอยร้าวด้านตูดนะฮะ ก็ค่อนข้างจะโอ้โห ปัญหาก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ ตัวนี้ไว้2ลูกนะฮะก็ยังมีลูกทดแทนอยู่ลูกนี้นะครับลูกนี้มีปัญหาไหมนะครับ สองลูก ลูกนี้ไม่มีปัญหานะครับก็ ถ้า2ลูกก็มีการทดแทนกันนะ เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้น ได้นะครับผมนี่นะครับก็คือปัญหานะครับมันก็มีนะครับมีไว้เป็น ครูให้กับเรานะครับเป็นครูให้กับเราเราก็ ไว้ เตือนสตินะสอน ให้กับตัวเราเองนะครับและเผื่อแผ่ไปให้กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านด้วยอันนี้คือปัญหาที่เกิดจากนะการให้น้ำมากในช่วงเวลา แคนตาลูปเริ่มเข้าสีหรือการ ในช่วงการ เริ่มทำหวานนั่นเอง เป็นลูกที่ใหญ่นะครับใหญ่นะครับ ก็เกือบจะ2กิโลนะครับเกือบจะ2กิโลนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วก็รูปทรงนะครับ สีผิวค่อนข้างจะสวยนะครับ ก็ต้องระแวดระวังนะครับเรื่องควบคุมเรื่องน้ำอย่างดีนะครับแต่ว่า สายพันธุ์นี้จะทำให้ได้ รูปทรงที่ค่อนข้างน้ำหนักค่อนข้างจะดีนะฮะรูปทรงสวยนะครับผม ก็ขึ้นอยู่การดูแลของพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเนาะว่าจะได้ขนาดเท่าไหร่นะขึ้นอยู่กับอาหาร ธาตุอาหารที่เราให้แล้วก็เจ้าจุลินทรีย์ที่เรา มาหล่อเลี้ยงนะครับและมาดูแล แคนตาลูปเราว่าจะให้มีความสมบูรณ์อย่างไรนะครับ นี่ก็คือประโยชน์ที่เกษตรกล้วยได้จากการใช้จุลินทรีย์ทั้ง 17 พอดองกรมพัฒนาที่ดินโดยการประยุกต์ใช้จากท่านอาจารย์พจน์ปัญญาวธรรมเอามาใช้กับแคนตาลูปในแปลงทดลอง ของเกษตรกล้วยๆในแปลงแรกแปลงนี้เนาะนะครับแล้วก็มาติดตามกันเรื่อยๆนะครับวันนี้นะครับ ก็เกษตรกล้วยต้องขอลาท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ กับแคนตาลูป อายุ 56 วันนะครับอีกไม่กี่วันแล้วก็จะได้เก็บผลผลิตกันวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ